วันนี้นะครับมันสิ่งที่เราได้เห็นนะครับอย่างหนึ่งก็คือผมบอกคดีแตงโมเนี่ยมันเราทำได้เห็นเราได้เห็นธาตุแท้ของทนายอดีตตำรวจนักวิชาการนักวิชาเกินนักกฎหมายอะไรเราได้เห็นธาตุแท้หมดเลยโดยเฉพาะอดีตตำรวจถามหน่อยนะครับคุณบอกว่าทำตรงไปตรงมานะครับอดีตตำรวจเนี่ยนะที่มันออกมาพูดเนี่ยว่าตำรวจเนี่ยเขาทำเนี่ยนะเต็มที่แล้ว อันนี้เต็มที่แล้วใช่ไหม มีปัญญาทำได้แค่นี้ใช่ไหม แบบนี้เขาไม่ได้ทำเต็มที่ครับ เขาเรียกว่าไม่ได้ทำอย่าบอกว่าทำเต็มที่ถ้าทำเต็มที่ นะมันต้องพิสูจน์เอาอันดับแรกเลย ถ้าเจ้าหน้าที่ทำเต็มที่จะต้องทำอย่างแรกคืออะไรครับเรือลำเกิดเหตุคุณต้องเก็บต้องยึดเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้นเลย แต่เนี้ยคุณบอกคุณทำเต็มที่โดยไม่เก็บโดยไม่เก็บพยานหลักฐานเลยครับ ถ้าคุณทำเต็มที่ในเมื่อแซนให้ข้อมูลนะว่าน้องแตงโมไปจับขาแซนแล้วไปปัสสาวะท้ายเรือคุณก็ต้องเอากางเกงของแซนไปตรวจหา ดี เอ็น เอ ไปตรวจหาลายนิ้วมือนี่คือการทำเต็มที่ แล้วคุณทำหรือเปล่า ก็ไม่ได้ทำแล้วแบบนี้เขาเรียกทำเต็มที่เหรอครับถามหน่อยนะครับ แบบนี้เขาเรียกทำเต็มที่เหรอครับฮะคุณอดีตตำรวจ ฮะ เพราะถ้าคุณเป็นพนักงานสอบสวนคุณก็ต้องรู้ขั้นตอนเฮ้ย ประเด็นนี้คือประเด็นสำคัญมากนะครับในเมื่อจำเลยบอกว่าคนเสียชีวิตหรือคนตายเนี่ยไปจับขาตัวเองแล้วไปปัสสาวะท้ายเรือในการจับขาก็ต้องมีลายนิ้วมือมี ดี เอ็น เอ ตรวจสอบหรือยัง ออกมาบอกสิครับตรวจสอบหรือยัง อันนี้ทำเต็มที่เหรอครับ ฮะเต็มที่เหรอครับ อันนี้เต็มที่ของคุณแล้วใช่ไหม เต็มที่นี่คือแดกกันเต็มที่ใช่ไหมเต็มที่นี่คือรับสวยรับสินบนกันเต็มที่ใช่ไหม เต็มที่นี่คือบิดเบียนขบวนการยุติธรรมแบบเต็มข้อใช่ไหมที่เต็มที่ของคุณเนี่ยถามหน่อยเถอะ สวัสดีครับคุณเอกนะครับเต็มเต็มที่คือทำลายหลักฐานช่วยเหลือคนบนเรือเต็มที่ค่ะคุณเอกไอ้พวกชั่วสวัสดีครับคุณเอกสวัสดีครับ ฮะอันนี้คือทำเต็มที่ของคุณแล้วใช่ไหม ถ้าเต็มที่นะตั้งแต่คืนแรกนี้ก็ไม่เป็นแบบนี้คนบนเรือจะไม่ได้กลับบ้านตรวจทุกอย่างในคืนแรกนะครับไม่ใช่ปล่อยผ่านมาไม่รู้กี่ชั่วโมง นะ แล้วเวลาเกิดเหตุ การตรวจร่างกายสำคัญที่สุดคุณปล่อยให้คนที่อยู่ในกฎเหตุคนที่อยู่ร่วมเหตุการณ์เนี่ยกลับบ้าน ไม่มีการตรวจอะไรเลย แทนที่จะมีการตรวจสารเสพติดทุกคนคุณก็อ้าง ว่าเขาไม่ยอมให้ตรวจแต่ที่ประชาชนคุณบังคับให้ตรวจ อันนี้เต็มที่ของคุณแล้วใช่ไหม อันนี้คือเต็มที่แล้วใช่ไหมเนี่ยฮะถามหน่อยนะครับไอ้อดีตตำรวจ อะ จริงๆนะอยากจะเจอมันแล้วอยากจะถามมันนะคุณเป็นพนักงานสอบสวนมาได้ยังไง การทำแบบนี้นะครับเต็มที่เต็มที่แล้วเหรอแบบเนี้ย อีกอันหนึ่งนะครับถ้าเกิดคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับอดีตตำรวจคนนี้มันบอกทำเต็มที่มึงช่วยตอบมาหน่อยดิครับว่าตำรวจมาสามปีที่แล้วนะ นะครับตรวจสอบ cell site location หรือเปล่า ตรวจสอบ cell site location ของทั้งห้าคนไม่ว่าจะเป็นน้องแตงโมคุณปอโรเบิร์ตจ๊อบแซนกติก ทุกคนมีการตรวจ cell site location หรือเปล่า ตรวจครบไหมตรวจสมบูรณ์ไหมตรวจยังไงช่วยออกมาบอกผมหน่อยสิครับช่วยออกเอาออกมาแจ้งดิครับ ทำเต็มที่เพื่อช่วยต้องหาฮะ อืม อันนี้คือทำเต็มที่ของของคุณแล้วใช่ไหม ทนายคอบอกตำรวจภาคหนึ่งทำตามหน้าที่สมบูรณ์แล้วครับไม่มีการเอื้อให้ฝ่ายจำเลย <laughs> ทำตามหน้าที่สมบูรณ์แล้ว ถ้าเกิดทำตามหน้าที่สมบูรณ์แล้ว แล้วที่ไปก๊อปรูปจากอินเทอร์เน็ตมาแถลงข่าว อันนั้นน่ะทำจบครบถ้วนสมบูรณ์แล้วใช่ไหม อ่า ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วใช่ไหม Cell site location ขอไหม อ่า ทำครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว นะ ทำทบทำครบถ้วนสมบูรณ์แล้วภาพเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ตรวจสอบหรือยัง กล้ามาการันตีไหม ออกมาการันตีเลยใครเป็นคนยืนยันว่าภาพนี้ไม่มีการตัดต่อจะได้ถูกดำเนินคดีแบบเต็มๆจะได้ถูกคนเดิมคำเดียวเอาผิด เรื่องงานตำรวจไม่ค่อยถนัดแต่เรื่องขยับตั้งด่านนี่เก็บสวยเนี่ยนะครับอ่า แล้วคุณตรวจสอบหรือเปล่าผมถามหน่อยครับคุณตรวจสอบหรือเปล่า ว่าคนบนเรือ นะ ติดต่อขณะที่เกิดเหตุคนบนเรือติดต่อกับตำรวจคนไหนบ้าง ตรวจสอบหรือเปล่า อ่า ย้ำนะครับตอนเกิดเหตุก่อนเกิดเหตุตอนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ คุณมีการตรวจสอบหรือเปล่าว่าคนบนเรือติดต่อกับเจ้าหน้าที่ตำรวจคนไหนบ้าง และที่สำคัญญาติญาติพี่น้องคนบนเรือ มีการติดต่อตำรวจคนไหนอีกบ้าง ตรวจสอบหรือเปล่า ถ้าคุณบอกคุณทำเต็มที่ทำครบถ้วนทำสมบูรณ์ตรวจสอบหรือเปล่าครับ หรือจริงๆแล้วคุณไม่ได้ตรวจสอบ ถ้าคุณไม่ได้ตรวจสอบแสดงคุณยังไม่ทำยังไม่ครบถ้วนยังไม่สมบูรณ์ คุณต้องทำให้ครบถ้วนทำให้สมบูรณ์ดิถ้าคุณทำครบถ้วนทำสมบูรณ์คุณต้องตอบสังคมได้ นะภาพเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งสาม อันเนี้ยมันคือแก้ไขเวลาชัดๆแต่คุณก็ยังทำเข้าไปในสำนวนเข้าไปในศาลแล้วก็ไม่มีการพิสูจน์ในศาล ไม่ว่าจะเป็นภาพเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก เวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่ง ไม่มีการพิสูจน์ในศาลแล้วอันเนี้ยเลยครับคือทำครบถ้วนทำสมบูรณ์ผมถามได้ครับ ทำครบถ้วนสมบูรณ์ ตรวจหรือเปล่าว่าตอนที่คุณรับโทรศัพท์ของน้องแตงโมไปอ่ะเป็นเครื่องโคลนหรือเป็นเครื่องจริงของน้องแตงโม ช่วยตอบผมหน่อยสิครับ ตอนที่เจ้าหน้าที่ตำรวจรับโทรศัพท์ไปอ่ะ ตรวจสอบหรือเปล่าว่าเป็นโทรศัพท์ของน้องแตงโมจริงหรือเป็นเครื่องโคลน สวัสดีคุณเอกและทุกท่าน ถ้าคุณทำตรงไปตรงมาครบถ้วนสมบูรณ์ทำตามหน้าที่แล้วได้คุณก็ต้องตอบคำถามได้ครับ กล้าตอบหรือเปล่าล่ะครับ มีข้อมูลมาตอบหรือเปล่าล่ะครับ หรือไม่กล้าตอบไม่มีข้อมูลมาตอบ ถ้าไม่กล้าตอบไม่มีข้อมูลมาตอบอย่าบอกว่าทำครบถ้วนสมบูรณ์แล้วแสดงว่าคุณไม่ได้ทำครบถ้วนสมบูรณ์ ใช่หรือเปล่าเพราะถ้าคุณทำครบถ้วนสมบูรณ์ คุณต้องตอบทุกอย่างได้ ตอบทุกข้อสงสัยได้ มันรู้กันทุกอย่างแต่มันไม่ทำอะไรเลยหาแต่วิธีช่วยคนบนเรือจะทำยังไงดีนับจะพ้นผิดคือ สิ่งที่มันทำเต็มที่ค่ะสาร อะ ทำเต็มที่ทำเต็มที่ นะก๊อปก๊อปรูปจากอินเทอร์เน็ตมาหลอกประชาชนอันนี้คือทำเต็มที่นะ ใช่ไหม แบบนี้อย่าเรียกว่าทำเต็มที่ครับ เรียกว่าผักชีโรยหน้า ทำเต็มที่นี่คือทำทำทุกอย่างให้จำเลยพ้นผิดใช่ไหม ทำทุกอย่างให้จำเลยไปไปหลุดข้างในชั้นศาลใช่ไหมอันนี้คือทำเต็มที่ใช่ไหม คือทำเต็มที่เนี่ยทำทุกอย่างให้จำเลยไปหลุดข้างในชั้นศาล เพราะอะไรครับตัวเองจะไม่สั่งฟ้องก็ไม่ได้ ก็ต้องสั่งฟ้องเพราะถ้าตัวเองไม่สั่งฟ้องตัวเองก็จะโดน ก็เลยใช้ตำแหน่งหน้าที่อาชีพของตัวเองเนี่ยนะบอกว่าทำตามกฎหมายทุกอย่างทำตามหน้าที่ทุกอย่างแล้วหลุดไปพอถึงศาลอ๋อก็ศาลตัดสินเองไปหลุดในชั้นศาลเอง อ่าใช่หรือเปล่า ถ้าคุณบอกว่าคุณทำเต็มที่แล้วคุณต้องตอบให้ได้ คุณต้องตอบให้ได้ ต้องรอเรื่องเอาผิดเจ้าหน้าที่ก่อนค่ะแล้วจะเหลือตามมา พี่เอกสมมุติว่าเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำคดีแรกตอนนี้ย้ายสังกัดไปแล้วไปหน่วยงานอื่นจะมีความผิดย้อนหลังไหมครับผมแค่สงสัย ถามดีครับคุณบอส ผิดครับ ย้ายไปแล้วก็ผิดเกษียณไปแล้วก็ผิด นะครับย้ายไปหน่วยงานอื่นสิ่งที่ทำไว้ก็คือผิดครับเพราะถ้ามีการกระทำผิดไปแล้ว ไม่รอดครับ เกษียณไปแล้ว ก็ต้องกลับมารับโทษครับ ไม่รอดครับถ้ามีการกระทำความผิดจริงนะ มีการกระทำความผิดจริงทั้งหมดคุณจะย้ายไปหน่วยงานอื่นคุณจะย้ายไปกี่ทีคุณจะเกษียณไปแล้วก็ต้องกลับมารับโทษและก็ต้องมีความผิดตามกฎหมายเหมือนเดิมครับ ไม่ใช่วันนี้ เฮ้ยคุณย้ายไปแล้วไม่เกี่ยวแล้วจบไปแล้วไม่ใช่ครับ เพราะถือว่าความผิดมันสำเร็จไปแล้ว ตรวจการโทรเข้าโทรออกและประวัติการแชทของจำเลยที่สามส่วนจำเลยคนอื่นๆสงสัยคงไม่ได้พกโทรศัพท์มั้ง อ๋อโอเคขอบคุณครับเออ นะ การโทรเข้าโทรออกการแชทของจำเลยที่สามเนี่ยโอ้โหตรวจอย่างละเอียดยิบเพราะอะไรครับเพราะมันเป็นประโยชน์กับจำเลย อ่า จำเลยที่สามเนี่ยนะตรวจทุกอย่างเลยตรวจนะครับการโทรเข้าโทรออกนะครับการแชททุกอย่างเนี่ยเพราะมันเป็นประโยชน์กับจำเลยหรือเปล่าตรวจแบบละเอียดยิบ แต่คนอื่นๆน่ะ มีการตรวจหรือเปล่า ตรวจยังไงบ้างตรวจอะไรบ้าง มันแปลกไหมล่ะ อะแต่จำเลยที่สามเนี่ยโอ้โหตรวจหมดเลยนะตรวจโทรเข้าโทรออกนะตรวจแชทกับใครแชทกับผัวก็ตรวจแชททุกอย่างตรวจหมดเลย เหมือนกับเหมือนกับเจ้าหน้าที่เนี่ยจะรู้หรือเปล่าว่าเอ้ยนี่หลักฐานอยู่อยู่ที่คนคนนี้คนเดียวเพราะกูทำเพราะสั่งให้ทำขึ้นมาเพราะฉะนั้นเวลาตรวจก็ไม่ต้องหายากไงกูรู้อยู่แล้วว่าว่ามันอยู่ที่ไหนไม่ต้องไปค้นหาถูกต้องไหมอ่าเพราะอะไรกูสร้างขึ้นมาเองนะกูช่วยสร้างขึ้นมาเองกูช่วยบอกวิธีการสร้างขึ้นมาเองอะไรเองหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ แต่ดูเหมือนเขาจะเจาะจงจงไปตรงเนี้ย เพราะอะไรครับถ้าเป็นพนักงานสอบสวนที่ดีเขาไม่รู้ว่าเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นเขาต้องสงสัยทั้งหมดและเอาทุกอย่างมาตรวจสอบหมด จำเลยห้าคนบนเรือต้องเอามาตรวจหมด แชทของน้องแตงโมต้องเอามาตรวจหมด นะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามน้องแตงโมแชทกับใครวันที่ยี่สิบสี่มีการแชทกับใครบ้างน้องแตงโมโทรหาใครบ้าง cell site location ของน้องแตงโมเนี่ย connect ที่เสาสัญญาณไหนบ้าง ผมคำถามตรวจหรือเปล่า ตรวจหรือเปล่า ผมไม่ได้กล่าวหานะแต่ผมสงสัยว่าคุณตรวจหรือเปล่าถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณทำถูกต้องคุณทำตามกระบวนการคุณทำทุกอย่างนะครับครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว สิ่งเหล่านี้ที่ผมพูดคุณทำหรือเปล่า ทำหรือเปล่าครับ ถ้าคุณบอกคุณทำหมดแล้ว แล้วทำไมในสำนวนไม่มี หรือทำ คัดเลือกแล้วไม่เอาเข้าสำนวน